โลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ และไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่าง ในชีวิตของเราคงไม่มีใครหนีพ้นความผิดหวังได้ เพราะเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเคยเผชิญในชีวิต ไม่ว่าจากเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือความสัมพันธ์ ซึ่งความผิดหวังเปรียบเสมือนคลื่นลูกใหญ่ที่ซัดเข้ามาในชีวิต บางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกเสียใจ โกรธ เศร้า ท้อแท้ สิ้นหวัง ไปจนถึงหมดแรงผลักดันในชีวิต และไม่รู้ว่าจะก้าวออกมาจากความผิดหวังได้อย่างไร D Happy Life อี พี นี้จะชวนคุณ Move On ออกจากกับดักความผิดหวัง ด้วยการค่อยๆปล่อยวางปัญหาลง ยอมรับกับความผิดหวัง แล้วเราอาจพบวิธีแก้ปัญหาที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ D Happy Life Podcast สตอรี่ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต ขงจื้อ นักคิดและนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกกล่าวไว้ว่า เกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา หาใช่การไม่เคยล้มเหลวเลยสักครั้ง แต่อยู่ที่การยืนหยัดขึ้นได้ ทุกครั้งที่ล้มเหลว ชีวิตเปรียบเสมือนการเดินทาง เต็มไปด้วยบทเรียนที่จะหล่อหลอมเราให้เติบโต ไม่ว่าจะล้มเหลวอีกสักกี่ครั้ง ก็ให้โอกาสและโอบกอดตัวเองลุกขึ้นสู้ใหม่ ก้าวเดินต่อไปอย่างมีความหวัง แล้วบอกตัวเองว่า เธอเก่งที่สุดแล้ว ที่ผ่านมาหนักมากใช่ไหม เธอเก่งที่อดทนมาได้ตลอด ไม่มีใครรู้หรอกว่า เธอต้องอดทนมามากแค่ไหน มีเพียงตัวเธอเท่านั้นที่รู้ ที่ผ่านมา มันเป็นเพียงแค่บททดสอบว่า เธอน่ะ แกร่งจริง จากนี้ไปทุกอย่างจะดีขึ้น เหมือนกับฟ้าหลังฝนที่ย่อมสวยงามเสมอ ก้าวข้ามผ่านความผิดหวัง เพื่อสร้างพลังให้ตัวเอง โดยเริ่มจากพักใจ หยุดคิดในแง่ลบ หรือคิดเรื่องอะไรก็ตามที่ทำร้ายตัวเอง เช่น ทำไมเราไม่ได้เรื่องอย่างนี้ เราคงเก่งไม่พอ หัวหน้าเลยไม่เห็นความสำคัญของเรา หรือเราไม่ดีพอ เขาเลยทิ้งเราไป เรื่องเหล่านี้ นอกจากจะบั่นทอนกำลังใจเราแล้ว ยังไม่เกิดผลดีกับเราอีกด้วย เพราะเมื่อเราคิดซ้ำๆ เรื่องเดิมๆ เท่ากับว่า คนที่ทำร้ายตัวเราเองไม่ใช่ใคร นอกจากความคิดของเราเอง ดังนั้น เราต้องเลิกโทษตัวเอง หรือต่อว่าตัวเอง และดึงสติกลับมาให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะสติเปรียบเสมือนเบรกที่คอยหยุดความคิดฟุ้งซ่าน คนที่คิดมากและเครียด มักจมกับความคิดในอดีตและอนาคตมากกว่าปัจจุบัน ให้เราหันกลับมาใช้สติ ให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ไตร่ตรองดูว่าเราจะพัฒนาตัวเราเองได้อย่างไร จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา หากเราทำได้ เราจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเราคนเมื่อวาน เรื่องที่เราทำพลาด หรือเสียใจ เราก็ยอมรับณจุดที่มันเกิดขึ้น ซึ่งจะกลายเป็นอดีตในไม่ช้า อย่าย้ำคิด และทำร้ายตัวเอง ให้หาข้อผิดพลาด และลงมือแก้ไข เราก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ในที่สุด เราต้องกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆดูบ้าง อย่ากลัวว่าจะล้มเหลว จนทำให้ชีวิตเราต้องจมปลักกับสิ่งเดิมๆ และเมื่อลงมือทำแล้ว ควรทำอย่างต่อเนื่อง จึงจะเห็นผลลัพธ์และความสำเร็จ ดังนั้น อย่ากังวลอนาคตมากเกินไป เพราะปัจจุบันที่ดีนี่แหละ ที่จะกลายเป็นอนาคตที่ดีของเราในวันข้างหน้าได้ หลายคนที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ก็เคยถูกปฏิเสธ หรือผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ เขาไม่คิดอะไรแย่ๆ เพื่อบั่นทอนจิตใจตัวเอง แต่หันมาแก้ไขข้อบกพร่อง เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตัวอย่างเช่น โทมัส อันวา เอดิสัน ผู้ซึ่งพัฒนาหลอดไฟให้เราได้ใช้กันในปัจจุบัน เขาถูกคนเรียกว่าเป็นเด็กหัวขี้เลื่อย จนต้องออกจากโรงเรียน ซ้ำยังโดนทำร้ายร่างกายจนหูหนวก โดนไล่ออกจากงาน กว่าเขาจะประสบความสำเร็จ และสร้างสิ่งประดิษฐ์กว่าพันชิ้น เขาต้องผ่านปัญหาและอุปสรรคมาอย่างโชกโชน แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ ยังคงต่อสู้และทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้คนรุ่นหลังต่อไป หากเราเจอปัญหาและอุปสรรค ให้คิดว่าเป็นบททดสอบที่ทำให้เราแข็งแกร่ง อย่าย่อท้อ จงอดทน พยายาม และข้ามมันไปให้ได้ แล้วเราจะถึงจุดหมายด้วยความภาคภูมิใจ สุดท้ายให้เราพยายามหาข้อดีในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น การฝึกมองหาสิ่งดีๆ ในทุกสภาวะอยู่เสมอ จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันต่อปัญหา หากเราคิดแบบนี้ได้ ทุกครั้งที่เจอปัญหา เราก็จะไม่กลัว และถ้าเราสามารถข้ามผ่านไปได้ เราจะรู้เลยว่า เราพัฒนาตัวเองเพิ่มอีกขั้นหนึ่งแล้ว D Happy Life Story ความสุข ขอเป็นเสียงที่ช่วยให้คุณมีพลังใจต่อสู้กับปัญหา เพราะชีวิตยังมีอะไรอีกมากมายรอให้เราค้นหา จงอย่าหยุดฝัน จงอย่าหยุดมุ่งมั่น แล้วเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ D Happy Life Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต